ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาผสมลาแบคเทค สารสกัดชีวภาพ จะเป็นแบคทีเรียในการต่อสู้กับราใบจุดสีดำของน้องกุหลาบกันนะ สารที่เราจะผสมอ่ะก็จะอยู่ที่สองลิตรนะ นี่เลย ขั้นแรกเราก็เติมน้ำเข้าไปประมาณหนึ่งก่อนนะ อย่าเพิ่งเติมน้ำจนเต็ม อัตราส่วนที่ใช้อ่ะเราก็จะใช้ตัวลาแบคเทคอ่ะสองมิลลิลิตร ต่อน้ำสองลิตรได้เลย จากนั้นอ่ะเดี๋ยวเราจะเติมสารจับใบเข้าไปอีกนิดนึงสักสิบมิลลิลิตรนะ เราก็เติมสารจับใบลงไป หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเติมน้ำให้ครบปริมาตรก็คือสองลิตรนะ โอเค เติมน้ำลงไปเลยสองลิตร ประมาณเนี้ยสองลิตรใช้ได้แล้ว โอเค ปิดฝา ตอนนี้ลาแบคเทคที่เราผสมเรียบร้อยแล้ว ก็พร้อมที่เอาไปฉีดน้องกุหลาบเลยนะสำหรับวันนี้ finish ครับ